เรียกว่าเหมือนเป็นความฝันของผมเลยครับเพราะตัวเองเนี่ยชอบเล่น
ครับ
Pop Mart อยู่แล้วชอบสะสมอยู่แล้วพอรู้ว่าได้มาร่วมงานก็คือดีใจมากๆ
เออ
แล้วก็พร้อมสุดๆเลยครับผม
เออ เออ มีตัวไหนที่เราแบบสะสมหรือชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
มีครับนี่เลย
อ่า
Cry Baby
อ๋อ
อันนี้ผมสะสมรู้ไหมทำไม เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบอะไรเศร้าๆ
อืม
เหมือนกับเพลง ATLAS ตลกร้ายที่กำลังจะปล่อยทุ่มหนึ่งวันนี้นะคร
เอั
บ
ออย่างวันนี้เราได้เดินทัวร์ดูในร้านแล้วเป็นไงบ้างจะยงจะหยิบจับอะไรไปยังไงบ้างไหมเอ่ยครับกับสยามเซ็นเตอร์วันนี้
คือเรียกว่าสาขาเนี้ยเนี่ยใหญ่มากๆ คือผมได้เดินระหว่างรอเนี่ยเรามองดูเดินดูก็คือเห็นคอลเลกชันหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่ผมอยากสะสมครับผมก็เรียกว่าเดี๋ยววันว่างๆจะเดินมาซื้อเผื่อได้เจอ ALIZ ก็ทักทายกันด้วยนะครับ
มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้ที่เปิดแน่เนาะ
โอ้โฮคือคือเรียกว่า Pop Mart เขายิ่งใหญ่ตลอดอยู่แล้ว
ครับ
คือไม่ว่าเราเขาจะเปิด Pop-up สาขาไหนหรือว่าร้านไหนเนี่ยก็คือรู้สึกว่า Pop Mart เขาใส่สุดให้กับคนไทยตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ก็คือเป็น milestone อีกอันหนึ่งให้กับ Pop Mart ก็ดีใจมากๆด้วยครับผม
อืมอย่างเราชอบ Crybaby มันช่วย heal ใจหรือเวลาเรามองน้องแล้วมันรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ก็ที่จริงต่างคนต่างมีเป้าหมายแต่ก็เดินไปพร้อมด้วยกันได้
มัน happy ยังไงบ้างลูก
คือแค่มีแขวนกระเป๋าผมก็ยิ้มแล้วครับเหมือนแบบได้เลี้ยงลูกได้เลี้ยงลูกครับผมใช่ประมาณนั้นครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเออให้ฝากหน่อยเนาะมาที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้เปิด Pop Mart ครับสาขาใหม่ครับ
อะไรนะครับผม
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Pop Mart ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับก็คนไทยสามารถมาซื้อมาช็อปมาสะสมได้เหมือนที่แทดทำนะครับผมก็อุดหนุน Pop Mart กันเยอะๆด้วยนะครับ
อื มอ่ะผลงานของเราตอนนี้หน่อยครับมีอะไรอยู่บ้างเอ่ยอัปเดตหน่อยครับ
ครับผมวันนี้เลยนะครับหนึ่งทุ่มตรง ATLAS กำลังจะปล่อยเพลงใหม่
อ่า
ชื่อว่าตลกร้าย Bad Comedy นะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะมาไลฟ์กันก่อนก็ติดตามช่องทาง ATLAS ได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะมาอ่ารอไปด้วยกันแล้วก็ดู MV ไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
ก่อนปล่อยเพลงเรามีจะ spoil อะไรให้แบบทุกคนรอติดตามไหม
spoil หน่อยสิ
คือเรียกว่า teaser เนี่ย spoil ไปเยอะมากๆแล้ว ไม่รู้จะ spoil อะไรอีกแล้ว ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับผมคิดว่า ALIZ ทุกคนน่าจะชอบก็อยากให้ลองดูกันแบบเต็มๆ แล้วก็รอดูเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับ
แนวเพลงมันแตกต่างจากเพลงเก่าๆอะไรยังไงบ้าง
เพลงเดิมๆยังไงบ้าง
คือเรียกว่า ATLAS เนี่ยแนวเพลงก็คือเปลี่ยนตลอดอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะเรียกว่า ติดหู ติดหูเนาะก็หวังว่าจะเป็น mega hit อีกอันหนึ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน
แต่ก็เห็นฮิตทุกเพลงนะ จะมีท่อนที่แบบว่าร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว
อุ๊ย
เอออันนี้จะมีไหม
อุ๊ยพี่ก็
แล้วท่อนของเพลงนี้ล่ะจะเป็นแบบ
พี่
ท่อนฮุก
ยังไงดีเออ
คือไม่อยากคาดหวังแต่ก็หวังครับ
เออ
ก็หวังว่าขอให้เพลงนี้ดังเปรี้ยงๆไปเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เออมันสร้างความกดดันเรายังไงไหมพอแบบว่าเพลงที่ผ่านมาของการมันดังดังมาต่อเนื่องติดหูทุกท่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกเพลง
อุ้ยเรียกว่าไม่ได้คาดหวังครับผมรู้สึกว่าพวกเรา
เออ
ATLAS ก็ทำเต็มที่ทุกผลงานอยู่แล้วเลยรู้สึกว่าถึงมันจะออกผลงานมันจะออกมาเป็นยังไง หรือว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรครับผมพวกเราเต็มที่แล้วเรา happy แล้ว แค่ขอให้ ALIZ มีความสุขก็พอครับผม
อ่า อ่ะแล้วปลายปีเนี่ยค่ะคอนอะไรของ ATLAS จะมีขึ้นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก่อนจะไปคอน ATLAS ก็ฝากคอน XOXO ก่อนนะครับ Multiverse Concert นะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างหนักก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
อ่ะคอนค่าย
เรียกว่าโชว์พิเศษ collab อะไรก็ตามนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ 2 สิงหานี้นะครับ
อ่ะแต่ว่าในส่วนตัวของเอ่อพวกเอ่อวงเนอะก็มีงานเยอะกันอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวแทดเองนี่ก็คืองานฉ่ำเหมือนกันนะช่วงนี้เรา
โอ้ย
เออยังไงซิเป็นหนุ่มฮอตอีกหนึ่งคน
อุ้ยก็ไม่เชิงหนุ่มฮอตครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวแทน ATLAS ตัวแทน ATLAS ครับผมได้มาเจอกับ ALIZ เผื่อจะได้หายเหงาขึ้นเนาะอยากให้ ALIZ ได้ตามงานทุกๆวันนะครับผมก็เรียกว่าฝากผมด้วยแล้วก็ฝากพี่ๆ ATLAS ด้วยนะครับ
อ่าฮะอ่ะเมื่อกี้พูดถึงคอนค่ายเนอะคอนเสิร์ตค่ายคือทุกคนคาดหวังแล้วด้วยความที่แบบว่ามีแต่ทั้ง4EVE ด้วยเออการ
ครับ
collab ของเราในคอนครั้งเนี้ยจะมีอะไรพิเศษกว่าที่ผ่านมา
คือถ้าเกิดผมพูดมันก็ไม่พิเศษสิพี่
สักนิดนึงพิเศษนิดนึงเออน้ำจิ้มน้ำ
spoil นิดนึง
โอเคโอเค
จิ้ม
เรียกว่าเรียกว่าเป็น เป็น stage ที่ไม่มีใครเคยเห็นจริง
นี่คือการ spoil
ๆ ครับผมเรียกว่าเป็นใหม่จริง
อ่า
ๆ ไม่ใช่ว่าอ่าอุ้ยไม่รู้ spoil ยังไงอ่ะเรียกว่าไปดูเองดีกว่าครับ ยังซื้อตั๋วได้อยู่นะครับผมโอเคนะ
เออ
อ่า
ครับ
แสดงว่ามันต้องว้าวมันอะไรมาถึงเราถึงจะแบบว่าเออเซอร์ไพรส์นิด
ฮะ
อุ้ย
นึงก็ spoil ไม่ได้นะ
XOXO มันต้องว้าวอยู่แล้วนี่อยากพูดแล้วก็เดี๋ยวคนดู
อ๋อ
เดี๋ยวออกมา
คาดหวังแล้ว ก็ก็แค่ไปดูแบบ joy ๆนะครับทุกคนก็ไป enjoy โชว์ไปพร้อมๆกันนะครับผมอยากให้เป็นความทรงจำดีๆมากกว่านะครับ
จริงๆ แล้วอ่ะ ATLAS ก็คือเป็นขาทำแบบคอนเทนต์กันอยู่แล้วเนอะแต่ละคนคอนเทนต์ฉ่ำเราจะได้เห็นอะไรบน stage บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
ละครคุณธรรมทั้งหลายที่แบบว่าปล่อยมาเรื่อยๆ เราจะได้เห็นบ้างหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามดูนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ถนัดเรื่องละครคุณธรรม อันนี้อาจจะต้องไปถามพี่ไนท์พี่ภูมิ
อ่า
ถ้าเกิดถามผมมันจะมันจะแบบ spoil เกินไป
เราแอบเห็นเขาซ้อมบ้างหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เห็นเลยครับคือ
เออ
collab โชว์แต่ละคนก็คือแยกกันหมด ไม่มีใครเห็นของใคร
อ๋อแสดงว่ามี stage เดี่ยว
ไม่รู้ครับ
อุ้ยดูมีพิรุธ
ไม่รู้ครับ
คุณมีพิรุธนะ
ไม่รู้ครับ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้บอกว่าแยก
จริงเหรอ
ขอบคุณ
กันแยกกันซ้อม
ไม่รู้
ครับ
อย่าเพิ่ง
เมื่อกี้บอกแยกกันซ้อมอยู่นะ
ดูมีพิรุธ จับได้แล้ว
ถ้าจับไม่จับไม่ได้ อันนี้อันนี้เป็นการ
อ่า
acting ให้มีพิรุธ
อ๋อ
จะได้ดึงความสนใจไปครับผม
acting ขนาดนี้ต้องมีคอนเทนต์แล้วนะของแทเองเนี่ย
เออ
เอา
ถ้า acting มาขนาดเนี้ย
เนียน
คอนเทนต์ของผมขอลง TikTok ทุกๆวันก็ก็มีความสุขแล้วครับ
อ๋อเออ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะมีความพิเศษยังไงบ้างอ่ะเราชวนอีกหน่อยนึงเพราะว่าบัตรยังมีอยู่
ความพิเศษไงบ้าง
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมใครยังไม่มีใครยังไม่มีบัตรก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะครับผม XOXO Multiverse Concert นะครับ บอกเลยว่าสนุก enjoy ไปพร้อมๆกันนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับ
โอเคคร
ครับัขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บขอบคุณครับครับ